อ้าวนอนกันหรือยังมีนิทานจะมาเล่าให้ฟังนะ มีนิทานก่อนนอนหลับด้วยวันนี้ ก็มีเรื่องของกบเลือกนาย ก็มีกาลครั้งหนึ่งนี่นานมาแล้วก็มีฝูงกบฝูงหนึ่งอาศัยอยู่ในหนองน้ำใหญ่แห่งหนึ่งมันอยู่กันอย่างอิสระเสรีและก็มีความสุขไม่มีใครบังคับเคี่ยวเข็นกินนอนเล่นกันไปวันๆทำให้รู้สึกว่าพวกตนเนี่ยยังมีความสุขสบายเหลือเกิน ต่อมาวันหนึ่งพวกกบได้นั่ง ล้อมวงคุยกันและก็ปรึกษาหารือการอยู่ร่วมกันเป็นฝูงใหญ่ก็น่าจะมีหัวหน้าหรือพระราชาปกครองพวกเราสักคนนอกจากจะทำให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วยังช่วยคุ้มครองอันตรายให้กับพวกกบได้อีกด้วยกบทั้งหลายต่างมีความเห็นตรงกันจึงพากันไปขอกับเทวดาขอพรให้เทวดาช่วยส่งหัวหน้าหรือพระราชามาให้หน่อยเถอะ เทวดารู้ว่าพวกกบสุขสบายกันจนเคยตัวก็นึกอยากมีหัวหน้าไปอย่างนั้นเองก็ไม่ได้คิดจริงจังอะไรจึงเสกท่อนไม้ท่อนซุงให้หล่นจากฟากฟ้าลงมาสู่หนองน้ำแห่งนั้นเสียงดังโครมใหญ่ พวกกบพากันตกใจ กลัว รีบดำน้ำหนีไปก้นสระเลยเมื่อเห็นว่าปลอดภัยแล้วก็จึงโผล่กันขึ้นมาพวกกบทั้งหลายได้เห็นท่อนซุงท่อนใหญ่ก็รู้ว่าเป็นพระราชา หรือว่าหัวหน้าที่เทวดาประทานมาให้ก็ต่างพากันดีใจและความเคารพต่อท่อนซุงนั้นต่อมาไม่นาน ก็มีกบตัวหนึ่งใจกล้ากระโดดขึ้นไปเกาะบนท่อนซุงท่อนใหญ่นั้น กบตัวหนึ่งเห็นว่าพระราชาหรือหัวหน้าของตนเนี่ย ดูใจดีไม่มีอะไรก็พากันกระโดดตามขึ้นไปบ้าง อ้าวหัวหน้าหรือพระราชาของพวกเราเนี่ยก็ดีใจใจดีเหลือเกินก็ดีอยู่หรอกแม้แต่ว่าอ่อนแอไม่เอาไหนวันๆได้แต่ลอยไปลอยมาน่าเบื่อ กบตัวหนึ่งกล่าวอย่างหมดความยำเกรงพวกเราน่าจะไปร้องขอ หัวหน้าใหม่ที่เข้มแข็งกว่านี้นะมาปกครองพวกเราดีกว่า กบอีกตัวพูดขึ้น พวกกบจึงพากันไปร้องขอต่อเทวดาอีก เทวดาเห็นว่าพวกกบทำแบบนี้จึงโกรธพวกกบที่ไม่รู้จักพอใจในความเป็นอยู่ที่แสนสุขสบายของตนคราวนี้ก็เลยส่งนกกระสาไปแทนท่อนซุงเมื่อนกกระสาลงไปก็จับพวกกบกินเป็นอาหารตัวแล้วตัวเล่าพวกกบหายไปทีละตัวทีละตัว เมื่อได้รับความเดือดร้อนพวกกบที่เหลืออยู่จึงพากันมาขอพระราชาขอ หัวหน้าหรือพระราชาองค์ใหม่จากเทวดาอีกครั้งเมื่อเจ้า เทวดาก็บอกเมื่อเจ้าไม่พอใจความเป็นอยู่เดิมของพวกตัวเองก็จงทนอยู่กับสภาพที่พวกเจ้าร้องขอไปเถอะ แล้วก็ตวาดเสียงดังลงมาจากฟากฟ้า ว่าให้ทนอยู่กับสิ่งที่เจ้าขอนั่นแหละ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความต้องการที่ไม่รู้จักจบสิ้นอาจก่อผลร้ายในภายหลัง แล้วก็ เรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นสุภาษิตไทยที่ว่ากบเลือกนายก็หมายถึงผู้ที่ต้องการเปลี่ยนผู้บังคับบัญชาอยู่เรื่อยๆสุดท้ายก็มักจะไม่ได้ดีนั่นเอง นี่ก็เป็นนิทานก่อนนอนของวันนี้นะ กบเลือกนาย คนที่เลือกหัวหน้าไม่รู้จักพอสุดท้ายโดนงาบ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีค่ะ นิทานเรื่องนี้ก็จบลง กบเลือกนาย